ข้างหน้าเป็นประภาคารเดี๋ยวผมว่าผมจะแวะไปดูประภาคารสักนิด เผื่อจะมีรถ drop จะมีไหมนะ หรือมีคนมาเอาไปแล้ว <laughs> มอไซค์ก็ได้ อะไรก็ได้อุ้ยซอมบี้ ชิบหายละ มาซี เฮ้ยไม่โดนหรอก มาดี มาซี มาซีตายยากเหลือเกิน เฮ้ยเจ็บละ โหทำไมถึกจัง อุ้ย อุ้ย โอเคกว่าจะตาย <laughs> โหซอมบี้โคตรถึกเลย ท้องร้องละ โหบาดเจ็บ 4-1 ด้วย ไม่เป็นไรเรามีผ้าพันแผล พันแผลก่อนเดี๋ยวเลือดไม่หยุดไหล <laughs> บาดเจ็บหนักนะเนี่ยโดนตีไม่กี่ทีเองซอมบี้ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย หมดแล้วเนาะซอมบี้ไม่น่ามีละ ว่าแต่รถไม่มี drop เลยจริงหรอ ไม่เอานะ โหแย่จริงรถไม่มี drop อ๋อไม่มีอะไรเลย นี่อะไรตะเกียงเหรอ ต้องใช้ถ่านหรือเปล่ามันถึงจะติด <laughs> ไม่น่ามีอะไรอ่ะ เดี๋ยววิ่งดูรอบๆเฮ้ย เราไปดูท่าเรือ เฮ้ยเจอเรือเฉย อย่างนี้ก็จำเลย ว่าแต่เรือมีน้ำมันไหม ไม่ได้ล็อก น้ำมันก็มีโอเค ในที่สุดเราก็มีเรือกับเขาแล้ว อ่ะมีกรล็อกพอดีอ่ะล็อกเลยแล้วกัน <laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วกันไว้กันไว้ ล็อกไว้คงไม่หายหรอกมั้ง คงไม่มีใครมาขโมยหรอกอยู่ในโซนสีเขียว ไหนลองขับหน่อยสิขับได้หรือเปล่าเครื่องยนต์พังไหมเนี่ย เครื่องยนต์ไม่พังโอเค เต็มทุกหลอดเครื่องติดด้วย ไปเลยเลยกัน ลุย เราจะไปไหนดีเป้าหมาย ไป safe zone ดีไหม ไปเกาะข้างหน้าดีกว่าเมืองติดริมน้ำ โอ้ความเร็วเต็มที่เร็วได้แค่นี้เอง31 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคของในเรือเก็บสามารถเก็บของได้ โหเมืองใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยในเมืองมีคนไหมเนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่เมืองใหญ่มักจะมีคนนะผมว่า เราระวังไว้ก็ดีเหมือนกัน เฮ้ยอะไรอะคนหรือซอมบี้อะ ผมว่าน่าจะเป็นซอมบี้ ต่อให้เราอยู่โซนเขียวเราก็ ควรระวังไว้นะครับผมเพราะว่า เรือติด ได้แค่นี้แหละ ต่อให้เราอยู่โซนเขียวเราควรระวังผู้เล่นคนอื่นไว้นะครับเผื่อแบบ เขาเรียกอะไร บางคนเขาเรียกว่าอะไรอะยิงปืนก็คือแบบเหมือนเกียนเหมือนอะไรอย่างเงี้ย ยิงปืนให้ซอมบี้มารุมตีเราเงี้ย เราต้องระวัง แต่ตอนเนี้ยซอมบี้ตัวเนี้ยตีผมเนี่ยต้องจัดการก่อนละ ตายยังตายยากตายเย็นเหลือเกินโอ้วาร์ปด้วย ตายสักทีสิโอเค กว่าจะตาย โอ้ ตีจนชุดผมรูนหมดแล้วเนี่ย ดีนะมีแค่ตัวเดียว เหมือนเมื่อกี้นี่ผมได้ยินเสียงปืนหรือเปล่าดังขึ้นมานัดหนึ่งอะ เก็บเหล็กไปแล้วกันตะปูอะไรเงี้ยของจำเป็นเราต้องใช้ในการสร้างบ้านเหมือนกัน เฮ้ยข้างหน้านี่อะไรสถานีตำรวจหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมสถานีตำรวจหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนขอเช็ครอบๆก่อน เฮ้ยเสียงซอมบี้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมาแล้ว มาดิ โหเสียงอะไรตัวคันนั้นเนี่ย เอามีดละ โห ไหวไหมเนี่ย <laughs> วิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนตั้งหลักก่อนไม่ไหวก็ต้องหยิบปืนแล้วผมว่า ยังไงก็ต้องใช้ปืน โหเสียงดังแล้ว ปืนพยายามไม่ยิงมันไม่ได้อะซอมบี้มันก็เยอะเหมือนกันนะ พวกในเมืองพวกอะไรเนี่ยซอมบี้เยอะมาก ผมพยายามจะไม่ยิงแล้ว แต่มีดมัน ไม่ทันใจอะ บาดเจ็บ ไปข้างหน้านี้ก็สถานีตำรวจละ เฮ้ยเสียงไก่ร้อง เฮ้ยประตูเปิด ทิ้งไว้ ผมว่าเหมือนจะมีคนมาฟาร์มแล้วหรือเปล่า ลูกอม เก็บมา เฮ้ยปืน ก๊อก21โอเค ที่สะเดาะกรนะมาก่อน ปากกา กับอะไรเนี่ยเสื้อ โหเสื้อรูนหมดละ เจอแล้วที่สะเดาะขั้นสูง ไหนลองสะเดาะดูสิ ยังไม่เคยลองสะเดาะเลยนะลองดูสักหน่อย เดี๋ยวขอปรับเมาส์ให้มันช้าๆหน่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โหปืน จะเก็บไปยังไงหมดเนี่ยกระเป๋าก็มีอยู่แค่นี้ <laughs> อันนี้อะไรคีย์การ์ดเหรอ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อันนี้ลูกซอง นี่ก็ส่วนลูกซองโอเค อันไหนเก็บได้เก็บอันไหนเก็บยังไม่ได้ก็วางไว้ที่พื้นก่อนลองอีกตู้หนึ่งได้ไหม โอเคได้อยู่ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ว่า <laughs> โอเคตอนนี้เรา <laughs> มีปืนมาขายไว้ทำทุนแล้วตอนนี้ <laughs> ขายตู้สถานีตำรวจนี่แหละปืนมาขาย <laughs> แล้วเราจะเก็บไปยังไงหมดเนี่ย กระเป๋าก็เต็ม คงต้องเอาไปเก็บไว้ที่เรือก่อนแล้วกันเนาะ ผมก็ว่างั้นแหละ หยิบไปทีละนิด ทีละนิด เดี๋ยวเราเอาปืนมาเก็บไว้ที่รถที่เรือก่อนแล้วกัน <laughs> ที่รถที่ไหนแล้วเรายังไม่มีรถเลย เดี๋ยววันข้างหน้าก็มีขายปืนแดกนี่แหละ <laughs> รู้วิธีหาเงินละ ปืนมาขายนี่แหละ เก็บไปหมด กระสุน .45 โอเคพอดีเลย เรามีปืนที่ใช้กระสุน.45พอดีเลย ไปวิ่งไปเก็บปืนต่อลีกตั้งหลายก็บอก ลีกหลายตู้เลยเอ้ยซอมบี้ ชิบหายละซอมบี้เกิด ล่วงไปดิ2 นัดนี่ล่วงไปเลย ไม่กลัวละทีนี้มีปืน ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรให้ฟาร์ม เราฟาร์มสถานีตำรวจเราก็รวยละ ปิดประตูไว้ เสียงซอมบี้อยู่ไหนเนี่ย เก็บให้หมด โหเสียงซอมบี้ ซอมบี้เกิดแล้วชิบหายแล้วทีนี้ ความชิบหายมาเยือนแล้ว เสียงหลอนเหลือเกิน <laughs> เสียงซอมบี้แม่งโคตรหลอนเลย ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนอะ ข้างบนเหรอ ใช่ไหม ข้างบนก็ไม่มี นี่อะไรชุดนักโทษ แมกกาซีน เสื้อ ตำรวจ นะเก็บไว้ มีด อันนี้ของจำเป็นไปเก็บเงียบเลย กล่องเครื่องมืออันนี้ก็จำเป็น เอาอะไร ทิ้งไว้ดิปืนเราก็จำเป็นเหมือนกันนะเนี่ย เราจะถือกล่องเครื่องมือไปยังไง คงต้องกลับไปเรื่อยๆอีกรอบละ <laughs> แมกกาซีน M9 ยังไม่มีปืน M9 เลย หมวกทิ้งไว้นี่แล้วกัน เฮ้ย ลูกซอง โอ้โห ลูกซองสองกระบอกเลยเหรอ <laughs> โอเค เฮ้ย ล็อกพอดีเลย กระเป๋าก็เต็มแล้ว เราจะกลับไปเรือกันดีไหม ไขควงพอดี ไขตู้พอดี เอาไงกับปืนลูกซองนี่ดี เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ตอนนี้กระเป๋าก็เต็มแล้ว ใส่ได้อีกหนึ่งกระบอกนี่วะโอเค ตรงนี้มีอะไรไหมกระเป๋า AK โอเคแหลมเลย ไหนลองสะเดาะอีกทีเดียวดิ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม เฮ้ยนิดนึงนิดนึงโอ้โหไม่ได้ เอาไหม ไปทางไหนดี โหหาร่องไม่เจอ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ ทำไมมันเริ่มยากจังอะ เฮ้ยนิดนึงนิดนึงอีกล็อกนึงล็อกนึงได้ไหม ล็อกนึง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 ล็อกไม่ได้ มาลองอีกตู้ดีกว่า ได้ไหม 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 ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยโอเค ได้ละ โหกว่าจะได้ ลูกซองสองกระบอกปืน พกโอ้โหอีกเพียบ กระสุนอีก ใส่กระเป๋าเอาไปเท่าที่เอาไปได้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ ตอนนี้กระเป๋าก็เต็มละ อีกไม่นานเรือก็เต็มละ <laughs> Magazine AK เข็มทิศ เสื้อกันฝนอีกละ <laughs> โอเคใส่ไปก่อนเพิ่มช่องอีก กระเป๋าใบใหญ่ กระเป๋าตำรวจโอเค เอาอันนี้แล้วกัน ใส่ปืน เก็บเรียบเก็บเรียบ ไปกระโดดออกหน้าต่างนี่แหละ โอ้ยเสียงซอมบี้ โอ้ยมาแล้วชิบหายแล้วทิ้งกระเป๋าก่อน โอ้ยลูกก็หมด ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โห เอ้ย โห ลั่นเลย ยิงปืนทีนี่ลั่นเลย ถ้าซอมบี้อยู่หลายตัวนี่มาเป็นขโยงเลยนะเนี่ย เอาของมาฝากไว้ที่เรือก่อน แล้วค่อยไป ฝากไว้เต็มเรือนี่แหละ ค่อยเอาไปขายทีเดียวใน safe zone แต่มันก็จะเต็มแล้วนะเนี่ย เรือนี่เก็บของได้ไม่ค่อยเยอะเลย มันไม่เหมือนรถอะ รถเก็บของได้เยอะมากกว่านี้อีก คง ได้พอตอนนี้แหละมั้ง ผมว่า เรือเราก็เต็มแล้ว จัดของสักหน่อย โอเคผมไม่ลืมกระเป๋าส้มหรอก กระเป๋าส้มมี AK อยู่ เราจะเอาไปไง เรือเราก็เต็มละ คงต้องเอา บางอย่างทิ้งไว้นี่สักนิดละ ผมว่าไม่สักนิดก็เยอะอยู่นะ <laughs> ไม่งั้นเราจะเอาไปไม่ได้ เดี๋ยวขอจัดของก่อนสักครู่ กระสุนก็จำเป็นเก็บไว้ แล้วเราจะเอากระเป๋าขึ้นมือยังไงเนี่ย วางไว้ที่พื้นกันแล้วกันเนาะ โอเค อันนี้มีช่องวางได้เยอะกันหนึ่งกระบอก แจ๋ว แมกกาซีนหน้ากากแก๊สหน้ากากแก๊ส เอาไปดีไหม ไม่มีกระเป๋าอีก เดี๋ยวค่อยมาเอา กระบองเยอะจัง กระเป๋าอีกแล้ว อยากได้กระเป๋าใบใหญ่อะ สะดอได้อีกแล้ว ของรีทุกๆ15นาทีครับผมเซิร์ฟนี้ โอเค นี่ถึง15นาทีแล้ว โอเค ได้ละ ชุดเกราะ ปืนพลุแฟร์ แมว เฮ้ย ยากตัวนี้ ไม่ออก ไม่ออก โห ยากจริงตัวนี้ ได้ละ โห ปืน โห ตัวละครท้องร้องละ <laughs> โอเค เรารีบไปดีกว่าเนาะ เอาของที่พอเก็บได้ก็ไปก็พอละ ปืนทอง ปืนทองขายได้ราคา ดีกว่าปืนสีธรรมดาไหมเนี่ย ไป ผมว่าไปได้ ได้เวลาแล้ว กระเป๋าก็เต็มด้วย เรือก็ใส่ของได้ไม่ค่อยเยอะ เราต้องไปแล้ว เดี๋ยววันหลังค่อยมาฟาร์มใหม่ หรือจะเอาอีกสักตู้ อ่ะไหนๆก็มาละอ่ะ งัดเลย เผื่อเจอแบบปืนดีกว่าปืนสั้นปืนพกอะไรเงี้ยเราจะได้เอาไปขายเพราะว่าราคามันน่าจะดีกว่า พวกปืนยาวปืน AK พวกอะไรเนี่ยราคาน่าจะแพงกว่าปืนพกอะ แต่โอกาสเจอก็ยากมากเลย เนี่ยตอนนี้ก็ไขยากเนี่ยไขไม่ออกสักทีเนี่ย <laughs> โอเค นึกว่าแต่จะไม่ได้ซะละ โอ้มีแต่ปืนพกกับคีย์การ์ดเนี่ยคีย์การ์ดเนี่ยเยอะแยะเอามาทำไมเนี่ย มีหลายใบแล้ว เอาล็อกหมดโอเคไขไม่ได้ ไปกลับดีกว่าเรา นี่ทุกคนผมว่าผมเจอกล่องว่ะ กล่องของใครเนี่ย มีปืนอยู่2กระบอกด้วยมีระเบิดอีก1ลูก <laughs> แล้วใครมาฟาร์มทิ้งไว้เนี่ย ล็อกเลยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็มีล็อกแล้ว <laughs> กล่องใครไม่รู้ไม่ได้ใส่ล็อกไว้ด้วย เราปืนฝากไว้ในนี้แหละเยอะเกินปืนเรา สบายเลยทีนี้เรามีกล่องฟรีให้เก็บปืน วิ่งฟาร์มไขตู้ในสถานีตำรวจได้ปืนแล้วเอามาเก็บไว้ในนี้สต็อกไว้ค่อยเอาไปขายทีเดียว โหแจ่มเลย ความคิดแบบนี้ผมว่า น่าจะมีคนคิดแบบผมแล้วเนี่ยถึงสร้างกล่องเนี่ย ขึ้นมาแล้วเจ้าตัวไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยผมว่า หรือเจ้าตัวจะโดนซอมบี้ตบตายไปแล้วไปในเมื่อเรามีกล่องเดี๋ยวเราเก็บปืนไปใส่กล่องเลยดีกว่า ดูก็ปล่อยไว้เฉยๆเวลาเราสต็อกได้มากๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปขายทีเดียว แหมไม่น่าเชื่อว่าจะเจอกล่อง <laughs> เราจะย้ายที่ซ่อนกล่องไว้ดีไหม <laughs> เจ้าตัวคงตามหาแย่แต่ผมย้าย <laughs> เอาไงดีเอาไว้ที่เดิมแล้วกันเนาะผมว่าเราใส่กรไว้ละไม่น่าหายไปไหนหรอก เอาไว้ตรงเดิมเนี่ยในพุ่ม คงไม่มีใครสังเกตเห็นหรอกมั้งถ้าไว้ดีๆหรือจะเอาไว้รอๆเนี่ย กระเถิบมาจากตรงเดิมนิดนึง ได้ไหม ผมว่ามันเด่นเกินไป <laughs> ไม่มีความกลมกลืนเลยไป ที่เดิมนี่แหละ กลมกลืนสุดแล้วอยู่ในพุ่มป่าเนี่ยพุ่มหญ้า พุ่มต้นไม้เนี่ยนะ เก็บอะไรไว้ดีเอาอะไรไปขาย กระบอกนี่เก็บไว้เลย มีทั้ง2อัน ได้เวลาละลายซับละเดี๋ยวผมจะแวะเข้า safe zone เอาปืนไปขายสักนิด เอาเงินมาทำทุนก่อน <laughs> ตอนนี้ไม่มีทุนไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวขอขนปืนขึ้นเรือก่อน เดี๋ยวผมว่าผมจะแวะ safe zone เอาปืนไปขายทำทุนสักนิด ขายปืนแดงนี่แหละ <laughs> โอเค เต็มแล้วเนาะ น่าจะได้เท่านี้แหละผมว่า เยอะกว่านี้คงไม่ได้แหละเพราะว่าพื้นที่มีจำกัด <laughs> อะไรไม่ได้ใช้ก็ทิ้งไปก่อน ส่วนอะไรจำเป็นก็เก็บมา เป้าหมายคือ safe zone โอเคน่าจะ ได้เท่านี้แหละ ครบแล้วของ ลุย นั่งเรืออีกไกลเลย โอ้ safe zone อยู่ตรงข้ามนี่แหละ ฟาร์มเสร็จวิ่งเข้า safe zone โอ้ฟาร์มเงินไวมากเลยนะตรงเนี้ย โอเคถึงแล้ว safe zone มีคนไหมเนี่ย ทำไมมาดูเงียบๆจัง หรือคนไปอยู่ safe zone ไหนกันหมดเนี่ย safe zone ใน map มีตั้งหลาย safe zone ด้วยนะ ว่าแต่ร้านปืนอยู่ไหนเนี่ย
Stranger.
สวัสดีครับเอาปืนมาขายครับ
That thing registered?
เฮ้ยเสียงรถคนมา
Kidding. Nobody cares.
ขายแดก ขายแดกก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเอาปืนในรถมาอีกมีอีกเยอะเอ้ยไม่ใช่ในรถในเรือ อ่ะลืมขายลูกซอง ลูกซองที่ถืออยู่
Guns come unloaded. That thing registered? Kidding. Nobody cares.
ไหนดูซิได้กี่บาท โหราคาดีอยู่นะลูกซอง เหลือปืนอีกเยอะมีปืนให้ขายอีกเพียบ เต็มเรือ เต็มลำมาทุกมาเต็มลำ ขายวันนี้ก็มีตังค์ใช้ละ <laughs> ทำทุนทำทุน มาหมดนี่แหละไม่ต้องเลือกยากแต่กระเป๋ามีแค่นี้กระเป๋าเต็มเดี๋ยวผมว่าเราต้องซื้อกระเป๋าใบใหญ่เพิ่มละ ไหนดูสิปืนทอง สวยอยู่นะว่าไม่ได้สวยอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปขายปืน AK เราจะเก็บไว้ดีไหมเก็บไว้ลูกกระสุนก็ยังไม่มีอ่ะ สงสัยต้องได้ขายทำทุนก่อนละมั้ง <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่
What's up?
เดี๋ยวซื้อกระสุนกับแมกกาซีนไปสักนิดของก๊อก21กระสุนก็.45โอ เค
Guns come unloaded. Security reasons.
อะไรอีก
Obviously.
ขาดอะไรอีกอันนี้ที่ซ่อมปืนเหรอ เรายังไม่จำเป็นอ่ะโอเค
If I don't see you.
น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวเรา ต้องยัดกระสุนไว้เตรียมพร้อมตลอด เผื่อเจอคนแล้วจะได้แบบ เหนียวไกลเลย เฮ้ยนี่อะไรปืนบักเหรอ เอ้ยปืนบักชิบหายละ <laughs> ถ้าเก็บได้นี่ฮาเลยนะเนี่ย นึกว่าได้ใครทำปืนหล่นไว้ โอเคครับสำหรับตอนนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบาย